โอเค ตอนนี้คือ อ่ะแล้วอะไรต่ออ่ะก็อยากจะบอกว่า ทุกวันนี้คืออากาศร้อนขนาดนี้นะครับ มันเลยทำให้คนเนี่ยไม่ออกไปไหน พอไม่ออกไปไหนแล้วเป็นไงอ่ะ ไม่มีคน ไม่มีคนแล้วจะเอาอะไรกิน โอเคนะครับ ก็ฝากบอกดวงอาทิตย์นะครับเบาแสงนิดนึงนะครับลดความฮอตตัวเองลงหน่อยนะครับ แค่นี้ก็ไม่มีใครฮอตสู้ได้นี่ฮอตกว่าณเดชน์อีกแล้วเนี่ยอย่าบอกตรงโอเค ผมขอวันทักทายแค่นี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ รักนะจุ๊บๆจากเลโอสาย8ครับผม บ๊ายบาย
มื้อเช้าตื่นแต่เช้าตี 4 ครึ่ง รถก็ติดติดติดเอาว่าซั่นเถาะอากาศอีก ร้อนร้อนคักตอนกลางวันก็ร้อนร้อน ร้อนบ่พออีก แลงตกค่ำ ฟ้ามืดฝนก็ตกเนาะตกแรงว่าซั่น ตกบ่พอ ลำบากพ่อค้าแม่ค้า อีกอันหนึ่ง คือแบบเขาเรียกว่า ทรงตัวเนาะเวลาเราเป็นกระเป๋าอะรถมันก็โยกไปโยกมาเนาะเราก็ต้องทรงตัวเดี๋ยวมันสิหงายหลังหน้าหงายเงิบเนาะอายโอ้ย ก็เป็นเหมือนว่ามาเล่าสู่ประสบการณ์การเป็นกระเป๋ารถเมล์เนาะว่าเป็นอิหยัง ก็ได้ขอให้เรามีเงินใช้แล้วก็ มีความสุขกับงานส่ำนี้ก็พอแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง 13 Family 4 โมงเย็นกับประเด็นที่คุณไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้คุยกับคนที่อยู่ในคลิปตอนเปิดรายการ เพราะว่าทั้งสองคนนี้นะคะ โด่งดังในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาสำหรับคนที่อยู่ในสื่อสังคมออนไลน์ แล้วก็มีการเห็นคลิปนี้กดไลค์แชร์กันไปทั่วเลยนะคะ นั่นคือความสะดุดตาตรงที่ว่า เขาเป็นกระเป๋ารถเมล์แล้วก็หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้กระเป๋ารถเมล์อาจจะต้องมีภาพลักษณ์ที่ดูเป็นผู้ใหญ่กันนิดนึง ดูอาจจะต้องเคร่งเครียดไม่มาเล่นกับสื่อ สังคมออนไลน์แบบนี้ไม่มาถ่ายคลิปให้เราเห็นอะไร แล้วก็ดูน่ารักน่ารักแบบทั้งสองคนนี้นะคะ พอเขาเผยแพร่คลิปออกไป ก็ยังมีกังขากันอยู่ว่ากระเป๋าจริงกระเป๋าปลอมอะไรต่างๆนะจนกระทั่งในที่สุดก็มีคนไปค้นพบเรื่องราวของ ชายหญิงคู่นี้นะคะ ซึ่งก็เป็นกระเป๋ารถเมล์แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยมีความเป็นมาน่าสนใจต่างๆ มากมายที่จะมาแลกเปลี่ยนกับพวกเรานะคะ แล้วก็อยากจะมาเล่าถึงแรงบันดาลใจที่ได้ถ่ายทอดชีวิตของคนที่มีอาชีพเป็นกระเป๋ารถเมล์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับน้องเลโอนิธิโรจน์ อัคคานนทพัฒน์นะคะ และน้องออัง ธนานิษฐ์ วัฒนชัยอัมพรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ชื่อก็น่ารักเลโอ
ครับผม
กับออังนะคะทั้งคู่อายุเท่าไหร่เลโออายุเท่าไหร่
ค่ะ
ผมอายุ22ปีครับ
อายุ22ออัง
หนู 23ค่ะ
ค่ะแล้วก็เพิ่งเรียนจบ
ครับ เพิ่งเรียนจบเลยครับกำลังอยู่ในช่วงรอรับปริญญาครับผม
ปี 2558 เลยนะคะช่วงรอรับปริญญาแล้วก็ถ่ายคลิปกระเป๋ารถเมล์
ใช่ครับ ครับ
<laughs> แชร์ไปในสื่อสังคมออนไลน์คิดยังไงเอาเรื่องคลิปก่อนใครเป็นคนคิดก่อนแชร์ก่อน
คือคลิปเนี่ยคือผมจะถ่ายเล่นก่อนด้วยความที่ว่า
ค่ะ
คือคลิปผมจะถ่ายปกติอยู่แล้วไม่ว่าผมจะทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วดันมาดังตรงที่กระเป๋ารถเมล์ซึ่งคนเห็นอาจจะแปลกตาอย่างเงี้ยครับเลยทำให้เกิดการแชร์กันไปอย่างมากมายครับผม
ก่อนหน้านี้เลโอแชร์คลิปอะไร
ครับ คือก่อนหน้านี้จะเป็น อะไรนะคลิปที่ผมถ่ายบนสายแปดใช่ไหมครับเหมือนพูดถึงเกี่ยวกับอากาศอะไรอะไรประมาณนั้นครับแล้วอากาศร้อนเกินจนผู้โดยสารไม่มีก็มาบ่นนิดหน่อยให้เพื่อนๆฟังอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามีคนบอกให้ผมลองถ่ายมาเล่นดูหลายคนอยู่เหมือนกันครับพวกเพื่อนในเฟซ
ค่ะ ค่ะแล้วเคยถ่ายคลิปเล่นอื่นๆไหมเช่นไปเที่ยวหรือว่าเล่นดนตรีทำอะไรอย่างอื่นมาก่อนหน้าที่จะแต่งชุดกระเป๋ารถเมล์แชร์อันนี้ไหม
ไปเที่ยว อืม ก็มีบ้างครับแต่ว่าจะถ่ายกับเพื่อนๆมากกว่าครับ
อืม ค่ะซึ่งอันนั้นก็เป็นคลิปสนุกสนุก
ใช่ครับ สนุกสนานกันครับ
คนก็เลยไม่ได้สะดุดตาอะไร
ใช่ครับ
พอเป็นคลิปกระเป๋ารถเมล์บ่นอากาศร้อนคนไม่ขึ้นรถเมล์นี่ทำไมมันโด่งดังไปทั่วเลยตกใจไหม
ตกใจเหมือนกันครับเพราะว่า
ที่คนแชร์กันเยอะขนาดนี้
ใช่ครับผมก็ยังงงอยู่เลยครับตอนแรกว่า
ค่ะ
เราก็เล่นของเราปกติโดยที่แบบเราก็ไม่คิดอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่อยู่ดีมันกลายเป็นกระแสขึ้นมาครับ
ค่ะ
แรกๆคือเราก็กลัวเหมือนกันใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่าพอหลังจากตั้งหลักได้แล้วทีนี้ก็ออกไปเปิดใจเปิดตัวนะคะแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
เล่าแรงบันดาลใจอะไรต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ให้กับสังคมก็ใช้ช่วงเวลาแบบนี้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ออังล่ะคะออังนี่เพิ่งจะมาเป็นกระเป๋ารถเมล์
ครับ ใช่ครับ
ก็คือออังอะช่วยเลโอใช่ค่ะ
ตอนเรียนจบ
ใช่ครับ
ช่วยเลโอ ตอนเรียนก็มาช่วยกันอยู่แล้วอะค่ะแล้วพอเราเหมือนเราทำได้แล้วเราก็
ค่ะ
เข้มแข็งแม่เห็นแววว่าเอ้ยออังมันก็ทำได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ <laughs> หนูก็เลย ทำมาเรื่อยๆอะค่ะจนถึงคลิปดังถึงทุกวันเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะเอาล่ะทั้งคู่นะคะเดี๋ยวต้องถามประวัติกันให้ละเอียดนิดนึงนะคะน้องเลโอเนี่ยจบคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะจริงๆพื้นเพเป็นคนจังหวัดพิจิตรนะคะเกิดแล้วก็เติบโตที่พิจิตรจนกระทั่งเข้ากรุงเทพทีนี้คุณแม่เนี่ยทำธุรกิจเป็นเจ้าของโอรถเมล์ใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
คือโดยเริ่มจากที่ว่าตอนแรกแม่ผมคือไม่มีอะไรเลยเหมือนกันเลยเริ่มมาจากศูนย์แต่คือชีวิตมาพลิกผันตรงที่ว่าเหมือนมีเพื่อนที่รู้จักอะครับคนหนึ่งเขามาชวนไปเหมือนร่วมหุ้นในการกู้แล้วทำนำรถจากต่างประเทศเข้ามาสวมสัมปทานในประเทศไทยนะครับแล้วแม่ผมก็เลยสนใจก็เลยร่วมกับเขาไปนะครับจนทำให้
อืม
มีอู่รถเมล์เป็นกิจการของตัวเองอยู่ทุกวันนี้ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ฐานะเป็นยังไงเพราะว่าเลโอเนี่ยนะคะเวลาใครถามเขาบอกเขาจน
ฐานะผมก็บอกว่าปานกลางนะครับเพราะว่า
<laughs>
เราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ โดดเด่นไม่ได้แบบเลิศหรูอะไรกับใครเท่าไหร่ครับเพราะว่าชีวิตกระเป๋ารถเมล์เราจะคลุกคลีกับทุกๆคนนะครับคลุกคลีกับกระเป๋าคลุกคลีกับคนธรรมดาอย่างเงี้ยครับพวกรายได้อะไรพวกนี้ก็ จะเขาเรียกว่ามันก็พอมีพอใช้ <laughs> สำหรับผมนะ
แต่ว่าพอเราไปถ้าเราเปิดตัวตั้งแต่แรกว่าเราเป็นลูกเจ้าของอู่มันจะอีกแบบนึงเลยนะ เพราะว่าคนก็คิดว่าโอ้ยนี่เป็นกระเป๋ารถเมล์จริงเหรอเนี่ยอะไรต่างๆนะคะนี่คือเขาเป็นลูกเจ้าของอู่แต่ว่าไปเป็นกระเป๋ารถเมล์เนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นการแบบแกล้งทำสร้างภาพเพื่อถ่ายคลิปแชร์ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนี่คือเริ่มไปเป็นกระเป๋ารถเมล์ตั้งแต่เรียนชั้นมัธยมใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ มัธยมเลยครับตั้งแต่ช่วงที่อย่างที่ผมบอกช่วงที่แม่ผมเอารถมาแรกๆคือเราไม่มีอะไรกันเลย คนที่แบบ จะมาทำงานก็ต้องเป็นธุรกิจครอบครัว ผมก็มีความคิดว่าเออถ้าธุรกิจครอบครัวแล้วเราไม่ช่วยแม่ตัวเองแล้วเราจะไปช่วยใครครับผมก็เลยทำตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เป็นการหาเงินให้ตัวเองด้วยครับเผื่อแบบเราอยากจะซื้ออะไรเองเราก็จะมีความภูมิใจในสิ่งของที่เราอยากได้ด้วยครับ
ทำมาตั้งแต่ม.ปลายคุณผู้ชมรายได้เท่าไหร่ตอนที่เริ่มหัดเป็นกระเป๋ารถเมล์ให้คุณแม่เนี่ย
ใช่ครับ ครับ เริ่มหัด เริ่มหัดตอนนั้นก่อนที่จะมีการปรับราคานะครับรายได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ400ถึง500ซึ่งมันก็ เยอะนะครับสำหรับเด็ก
มันเยอะนะสำหรับเด็กมัธยมแล้วหาเงินได้อะ
ใช่ครับสำหรับเด็กมัธยม ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คือแบบพอผมทำแล้วก็เฮ้ยมันได้เงินเยอะผมก็เลยลองฝึกลองฝึกคือตอนแรกที่ผมไปทำก็จะมีกระเป๋าที่เขาเป็นกระเป๋ามืออาชีพอยู่แล้วด้วยครับ
ผู้ใหญ่
ใช่ครับแล้วผมก็จะไป
ช่วยสอน
ช่วยสอนเป็นกับเขาซึ่งใช้เวลาหลายเดือนจนกว่าผมจะแบบกล้าทำคนเดียวครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เอาล่ะกระเป๋ารถเมล์เนี่ยต้องอยู่คู่กับกระบอกเก็บตังค์อะ
กระบอกใช่ครับ
คือแล้วคนที่ไม่เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็ทำไม่ได้เนี่ยแล้วไหนเอาอ่างดูซินี่คือประสบการณ์
มือ
ทำมาตั้งแต่อยู่ชั้นม.ปลาย
จะ อืม
อ่ะ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันหนักมากแล้วมันก็จะปวดช่วงเนี้ยค่ะ
เออ
เนี่ยต้องแบบนี้เก็บแล้วก็ฉีก
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับอย่างออังยังไม่ค่อยชินมากเท่า
ฉีกให้ดู อย่างเงี้ย ใช่
อ่า
ไหร่ครับ
มันจะแบบนี้
อ๋ออันนี้คือเพิ่งไม่กี่เดือนใช่ไหมเพิ่งไม่กี่เดือน
ไม่กี่เดือนครับเพราะว่าเพิ่งมาเริ่มช่วยงานผม
ช่วงมกราแ
ใช่ครับ
ปีนี้
ต่รถแอร์อะค่ะปอ44นี้จะช่วยตั้งแต่คบกันแล้ว
ช่วยมาสักพักหนึ่งแต่
เออ
ค่ะ
ว่าสายแปดคือและจังหวะที่เขาได้อัดคลิปคือ จังหวะนั้นนะคือกระเป๋าหลักที่จะทำไม่สบายแล้วลาป่วยกระทันหัน
อ๋อ
ใช่
ใช่โดยปกติ
ช่วยกันอยู่แล้ว
เขาจะไม่ขึ้นรถคนเดียวเพราะว่าเขายังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่
ค่ะ
แล้ววันนั้นคือเขาก็อยากช่วยนะเขาก็เลยบอกแม่เดี๋ยว
หนูลองทำดู
หนูลองทำดูก็ได้วันนั้นเขาเลย
ใช่
ทำคนเดียวเลยครับ
ค่ะแล้วก็ได้ค่าขนมด้วย
ผมก็เลยบอกอ่ะ ไหนเป็นไงทำคนเดียว ลองบ่นๆมาด้วยเขาเลยอัดคลิปส่งมา
อ๋ออย่างนั้นนั่นเอง
ใช่
ค่ะอ่ะขอดูทักษะของเลโอหน่อยสิอ่ะทำมานานกว่า
สาของผมนะฮะ
ตั้งแต่มปลายแล้วดูสิ
ครับอันนี้เหรียญมันรวมกันหน่อยนะฮะ ถ้าทำมานานมัน
6-7 ปีแล้วโอ้โ
แต่ต้อง
คือมันจะควงมัน
หไอ้ยมีควง
แอบ
ใช่ครับมันจะไปได้สบายมาก
ด้วย มีควงด้วย
คือเหมือนเราทำแบบเราจนชินครับ
คือคล่องมากเลยอ่ะ
ใช่ครับทำมาแรกๆตอนแรกๆผมทำมันจะติดขัดมากเหมือนกันเพราะว่าตอนเด็กๆคือมือเราก็เล็กด้วยนะครับแล้วเวลาจะเปิดจะหยิบตั๋วก็จะช้าก็บางทีจะโดนผู้โดยสารว่าเหมือนกันครับว่าทำไมเก็บตังค์ช้าจังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ มีต่อว่าด้วย
มีบ่นนะครับ แล้วตอนนั้นก็เด็กๆอยู่
ค่ะน่ารักมากเลยตอนที่เริ่มทำตอนอยู่ม.ปลายอ่ะเคยมีใครทักแล้วเลโอแบบเสียความมั่นใจไหม
ครับ เยอะครับ
มีคนอะไรเนี่ยน้องอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ใช่ฮะ ตอนมปลายที่ผมทำผมคือตอนนั้นคือก็อายเหมือนกันที่ว่าเรามาเป็นกระเป๋ารถเมล์ผมก็ไม่กล้าบอกเพื่อนเพราะว่าตอนนั้นยังเด็กอยู่นะครับเวลาแบบเพื่อนพูดอะไรเราก็จะแคร์ไปหมดทุกอย่างเลยครับ
อืม อ่า
เพื่อนแซวก็จะแบบ เศร้าบางครั้งก็คิดนะครับว่าไม่ทำแล้วดีไหมไปสมัครงานพาร์ทไทม์ที่อื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ก็จะคอยให้กำลังใจเสมอครับคอยพูดแบบว่า
อืม อืม
เราไม่ต้องสนใจใครคือเราทำงานที่มันสุจริตคือมันดีต่อตัวเราอยู่แล้วครับใครจะพูดไงก็ปล่อยเขาไปครับ
อืม
จนพอเราโตมาเราก็ มีประสบการณ์อะไรต่างๆเยอะขึ้นมันก็ทำให้เราเริ่มกำจัดความอายตรงนั้นไปได้ครับผม
เราก็ไม่เอาเรื่องพวกนี้มาใส่ใจมาเป็นอารมณ์ใครจะว่าอะไรจะชอบไม่ชอบไม่สนใจมันคืองานสุจริต
ใช่ครับ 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 ผม
แล้วก็เป็นกระเป๋ารถเมล์ตั้งแต่สาย 44 ตอนแรกที่เป็นธุรกิจที่คุณแม่ทำมาตอนแรกแล้วตอนนี้คุณแม่ก็ไปซื้อสาย
ใช่ครับ
8 มาด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพิ่งไปซื้อมาครับแต่ว่าซื้อมาเพียงแค่คันเดียวครับเพราะว่าสายแปดจะเป็นการร่วมสัมปทานของเจ้าของหลายๆคนครับผมก็แม่ผมก็ซื้อมาคันเดียวก็ไปร่วมกับเขาด้วยครับก็เลยกลายเป็นเจ้าของรถสายแปดที่เป็นข่าวทุกวันนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะเจ้าของรถสาย
ใช่ครับ
8 นี่จริงๆมีหลายเจ้าเฉพาะคุณแม่นี่คือ
ครับ ก็มีหลายเจ้า
แบ่งกันยังไง
ร่วม20กว่าคนครับเจ้าของเลยครับแล้วก็มารวมกลุ่มกันเป็นสายแปดสายเดียว
อ๋อ
ใช่
ครับ
ค่ะอย่างนี้นี่เองอ้าวมาถามประวัติออังบ้างออังนี่เป็นคนขอนแก่น
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อ่าป ช่วงป .4 อะค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกตอนเด็กๆนี่ก็สู้ชีวิตเหมือนกันทำงานมาแล้วทุกอย่างเพื่อที่จะหาเงินเรียนหนังสือ
ใช่ค่ะ ใช่
ทำอะไรมาบ้าง
ก็ คืออย่างแรกเลยเรารู้สึกว่าเอ้ย สักวันหนึ่งเราต้องได้ดีเพราะคำสอนของปู่ย่าตายาย
อืม
คือแบบ ที่ต่างจังหวัดจะมี คุณยายกับคุณตาที่เลี้ยงหลานทั้งหมด9ชีวิตพิการอีกหนึ่ง แล้วเราก็เป็นผู้หญิงคนเดียว
อืม
แล้วเราต้องทำทุกอย่างแล้วมาวันหนึ่งคุณตากับคุณยายเสีย แล้วหนูต้องมาอยู่กรุงเทพ แล้วก็ต้องแบบ
แล้วมาอยู่กับใครอะคะ
คุณป้าก็คือตรงที่ว่าหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวคุณป้าก็ห่วงกลัวไปแบบเสียคนก็เลยรับหนูมาเลี้ยงอบรมสั่งสอนจนหนูเป็นคนดีถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม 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 ค่ะก็มาอยู่กับคุณป้าตั้งแต่เล็กๆแล้วก็ช่วยคุณป้าทำงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โดยที่แบบว่าไม่อยากให้คุณป้าเหนื่อยตรงที่ว่าเราจะไม่ขอเงินสุรุ่ยสุร่ายจะเป็นเหมือนแบบเราไปหารายได้เสริมพิเศษเอาไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม
ช่วงมันจะเป็นญาติพี่น้องแบบว่ามาขายของตามแบบซอยจะเป็นร้านค้าขายยำขายกับข้าวอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วหนูช่วยคุณป้าคือเป็น
อืมอืม
เป็นน้องของป้าเอกทีนึงอะค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ช่วยมาแล้วเหมือนข้างๆร้านไม่มีคนช่วยหนูก็ไปช่วย
ไปช่วยหมด
แบบเนี้ยค่ะจนเขา
ก็เรียนหนังสือก็เรียนไปตอนเย็นช่วยญาติพี่น้องใครมีอะไรให้ช่วยช่วยหมด
ใช่ค่ะ ช่วยใช่ค่ะ
เขาก็ให้ค่าขนมหนูอย่างนี้ใช่ไหมคะลูก
ใช่ ก็แบบวันหนึ่งก็นอน3 ชั่วโมงตรงที่ว่าต้องตื่นตี 5มาร้อยมาลัย ร้อยมาลัยที่เขาขายพวงละ5
อืม
บาท10 บาทร้อยตรงตัวขาวๆดอกมะลิอะค่ะแล้วก็มีสายโบคล้อง
อืม ค่ะค่ะ
แล้วเสร็จแล้ว ถึง10 โมงหนูก็ไปรีดผ้า
ค่ะ
ค่ะพอไปรีดผ้าเสร็จแล้วบ่าย 3ไปตักแกงถุงละ10 บาทจนมือพอง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ร้องเรียกขายบริการแบบเขาเรียกว่า10 บาทจ้าข้าวแกงไหมจ้า10 บาทแล้วก็เหมือนแบบทำให้เต็มที่ทุกอย่างคิดว่าเป็น
อืม
ร้านของเราเพื่อที่จะให้แบบ
อืม
เจ้าของร้านน่ะปลื้มในสิ่งที่เราทำว่าเด็กคนนี้ตั้งใจนะจ้างตลอดแบบนี้ค่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ
แล้วพอเสร็จถึง3 ทุ่มออนก็ล้างถาดข้าวแกง ประมาณ40 กว่าใบได้ค่ะร้านคนเดียวได้300
อืม อืม
พอล้างเสร็จแล้วก็ต้องไปช่วยคุณป้าเก็บร้าน
โอ
เก็บร้าน้เสร็จแล้วก็ต้องไป เหมือนแบบคนนึงป้าเขาเรียกว่าเพื่อนของข้างๆร้านนะคะไม่มีคนช่วยหนูก็
หนูก็ไปช่วยอีก
ช่วยอีก
ไปช่วยเขาอีก
ที่เล่ามาทั้งหมดนี่คือก็เรียนหนังสือไปด้วยเหมือนคนเด็กคนอื่นๆแต่ทำงานทุกอย่างตั้งแต่เช้าจรดดึกเลยนอนวันละ3
ประมาณนี้ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ แล้ว
ชั่วโมง
ค่ะแล้วพอมาช่วงต่อชีวิตตรงที่ว่าม3ม 4
อืม อืมอืม
เพราะงานมันเยอะมากหนูจะได้อาจารย์อุปถัมภ์ตรงที่ว่าอาจารย์เห็นแววเราเป็นเด็กทุน
ค่ะ ค่ะ
โดยที่หนูก็ไม่ได้พูดอะไรอาจารย์ก็
ค่ะ
เนี่ย ครูจะให้ทุนนะเนี่ยเราก็น้ำตาไหลโดยที่เราก็ยังไม่ได้ขอคือ้ตอนนั้นหนูเป็นช่วงที่เรียนจบม3ไหมคือตอนนั้นก็มีปัญหาเนาะว่าแบบเขาก็ไม่มีตังค์
ค่ะ โอ อา จะไหวไม่ไหวอืม
ใช่ก็เลยเหมือนเอ๊ะ ดีใจได้เรียนต่อแล้วก็ช่วยอาจารย์แบบ ตรวจการบ้านอะไรเนี่ยก็ได้อาทิตย์ละ700
อา
พอมาอีกอาจารย์ท่านหนึ่งโดนรถชนตรงที่ว่าคุณยายอะค่ะเหมือนแบบ
อืม
เขาไม่มีลูกแล้วยายเขาเดินไม่ได้อ้วน 80 โลหนูก็ต้องไปดูอยู่ทั้งเดือนไปดูแลไปเช็ดอุจจาระไปฉี่ไป
อืม อืม
อาบน้ำให้อุ้มขึ้นรถเข็นเดินเที่ยวตัดผมทำกับข้าวอยู่เดือนหนึ่งจนหนูมีเงินก้อน
อืม ไปเป็นผู้ช่วยดูแลผู้ป่วยอีกเก็บเงินอีกอืม
ใช่ค่ะ ประมาณ 3ชีวิตที่หนูดูแลแล้วก็คุณลุงพิการ
หนักมาก
เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเดินไม่ได้หนูก็คอยดูแลท่านจนถึงท่านเสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ
และอีกท่านหนึ่งคือไม่มีญาติพี่น้องไม่มีใครเฝ้าที่โรงพยาบาลรามาเป็นมะเร็งหนูก็ดูจากบ้านอยู่นนทบุรีต้องนั่ง
ค่ะ ค่ะ
97เลยลงอนุสาวรีย์ต่อสาย8ทุกวันตี 4แบบนี้ทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็นอนค้างบ้างค่ะประมาณนี้
ค่ะ นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเองของชีวิตของสาวน้อยคนนี้นะคะซึ่งสู้ชีวิตเหลือเกินแล้วก็เก่งมากๆด้วยและทั้งคู่ก็มาเจอกันเป็นเพื่อนเรียนในสถาบันเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครออังเรียนเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ใช่ไหมคะส่วนเลโอเรียนวิศวะ
ใช่ค่ะ
เออเรียนสถาปัตย์ครับผม
เรียนสถาปัตย์ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นเพื่อนกันในมหาวิทยาลัยก็
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คบกันดูแลกันมาจนถึงตอนนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
รอรับปริญญา แล้วก็ ใช้เวลาว่างในช่วงนี้คือสำหรับออังเองก็เข้าไปเป็นกระเป๋ารถเมล์แต่ว่านี่คือกระเป๋ารถเมล์มืออาชีพ
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ครับทำมา
แต่เป็นว่าที่ผู้บริหารนะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องราวแล้วก็วิสัยทัศน์ของทั้งคู่แล้วก็แนวทางในการที่เราจะแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของการพัฒนาการให้บริการรถเมล์กันค่ะ เรายังคงอยู่กับคนที่มีการแชร์คลิปเข้าไปในสื่อสังคมออนไลน์จนเป็นที่รู้จักแล้วก็ออกสื่อออกรายการกันเยอะเลยนะคะสำหรับน้องเลโอกับน้องออังกระเป๋ารถเมย์ซึ่งก็เป็นว่าที่คนที่จะต้องเติบโตขึ้นมา อย่างเลโอเองซึ่งก็เป็นทายาทของคนที่ทำธุรกิจ รถเมย์อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นโตขึ้นเขาก็ต้อง เข้าไปรับผิดชอบเต็มตัวนะคะส่วนน้องออังก็ใช้เวลาว่างในช่วงนี้ให้เป็นประโยชน์ด้วยการไปช่วยธุรกิจของบ้านเลโอตอนนี้เราจะชวนคุยกันถึงเรื่องของการ แลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับการให้บริการรถเมล์นะคะซึ่งก็อย่างเช่นสาย 8 คนก็โจมตีกันเยอะนะมีวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ใช่ครับ โจมตีกันเยอะมาก
สาย 44 อาจจะยังมีเสียงลบน้อยหน่อยอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเดี๋ยวลองไปฟังความคิดเห็นของประชาชนทั่วไปผู้ใช้บริการรถเมล์ที่ทีมงานของเราได้ไปพูดคุยมาค่ะ
เคยขึ้นรถเมล์สาย8หรือไม่คะ
เคยค่ะ
เออขึ้นจากไหนไปไหนคะ
ขึ้นจากอนุสาวรีย์เนี่ยค่ะแล้วก็บางทีก็ขึ้นจากใต้สะพาน สะพานพุทธ
ค่ะ
ก็มันขับแซงกัน มันแข่งกันนะคะทุกครั้งอ่ะทุกวันนี้ก็ยังแข่งกันอยู่
ค่ะ อ๋อ
บางทีค่ะบางทีก็ขับแซงปาดหน้าปาดหลังอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วกระเป๋ารถเมล์อะคะเป็นยังไงบ้าง
พูดจาไม่เพราะเลย
อ๋อค่ะเคยขึ้นรถเมล์สาย8ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เออถ้าไม่เคยแล้วเคยได้ยินเกี่ยวกับคนพูดถึงรถเมล์สาย8บ้างไหมคะ
เขาบอกว่าขับเร็วหรือเปล่าแล้วก็แซงกันอะไรเงี้ย ก็จริงๆน่าจะขับดีๆอะไรเงี้ยคนน่าจะใช้เยอะอะไรเงี้ยถ้าเราขับดีๆแล้วก็ระมัดระวังไม่ขับแซงกันอะไรเงี้ย
เคยขึ้นรถเมล์สาย8ไหมคะ
ใช่ครับ
ขึ้นจากไหนคะ
บางกะปิครับ
แล้วไปจากไหนคะ
ไปคลองถมครับ
ไปคลอง
ครับ
ค่ะบริการรถเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อตอนนี้ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นคนขับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ใช้ได้ครับ
กระเป๋ารถเมล์เหรอคะ
ดีขึ้น ครับใช้ได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ นะครับก็ ปรับปรุงมารยาทกับ การขับรถอะไรพวกเนี้ยครับ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ก่อนนี้ <coughs> ยังมีแข่งกันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
เคยขึ้นรถเมล์สาย8ไหมคะ
เคยค่ะ
ขึ้นจากไหนไปไหนคะ
ขึ้นจากอนุสาวรีย์ไปพาหุรัดค่ะ
บริการคนขับรถและกระเป๋ารถเมล์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จอดตรงป้ายดีค่ะ แล้วก็บริการไอ คนขับคนกระเป๋ารถเมล์ก็คอยบอกตามป้ายโอเคค่ะขับรถก็ไม่เร็วเหมือนแต่ก่อนแล้วอะค่ะแล้วก็บริการถือว่าใช้ได้เลย ก็ขอให้ขับแบบนี้ตลอดไปแล้วกันเพราะว่าเส้นนั้นก็รถก็ติดพอสมควรคนที่เดินตาม เส้นถนนข้างไอ้ข้างๆถนนก็เยอะอะค่ะก็อยากให้เขาขับระวังระวังหน่อย
เคยขึ้นรถเมล์สาย8ไหมคะ
เคยค่ะ
ขึ้นจากไหนไปไหนคะ
ขึ้นจากอนุสาวรีย์ไปลงจตุจักรค่ะ
ค่ะ บริการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็บริการก็ดีนะคะแต่เป็นแบบบางสายอะค่ะ แต่ก็คือเคยเจอแย่กว่านี้ก็มี เขาแบบ ถ้าเกิดเป็นบางทีเป็นรถร่วมอย่างเงี้ยค่ะเขาบางทีเขาก็คุยกันตอบโต้กันรุนแรงบ้างก็มีอะค่ะ ก็อยากให้เขาเหมือนกับอาจจะมีการจัดอบรมหรืออะไรเงี้ยเกี่ยวกับมารยาทนะคะ
มีทั้งชอบมีทั้งไม่ชอบมีทั้งเคยขึ้นรถเมล์สาย 8 หรือสาย 44 คือเราก็ไปถามเหมือนกันแต่ว่าคนที่มีความรู้สึกกับสาย 8 อาจจะเยอะกว่านะคะ
จะเยอะกว่า
แล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าตอนนี้หลายคนพูดตรงกันว่าเห็นพัฒนาการที่ให้บริการดีขึ้นสิ่งน้อยลงอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่
<laughs> อ่ะคุณเลโอคะว่าที่ผู้บริหารสาย
ครับ
8 มีมุมมองยังไงที่จะพัฒนาการให้บริการให้ประทับใจประชาชนมากขึ้นคะ
คือในตอนนี้นะครับทางสาย8เนี่ยถูกคุมเข้มจากทางขสมกเนื่องจาก ข่าวทุกอย่างที่ออกไปอะครับเลยทำให้เกิดการพัฒนาขึ้นอย่างที่ในคลิปเขาบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นเพราะว่า
อืม
มันมีการเปลี่ยนแปลงกันคือเขาจัดอบรมเขาจัดควบคุมกันไปในภายในแล้วครับแต่ว่ายังบุคคลภายนอกยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ อืม
ใช่ครับตอนนี้คือการพัฒนา
อบรมอะไรบ้าง
ในการอบรมก็จะอบรมการพูดจาของกระเป๋าครับแล้วก็มีตั้งกฎว่าห้ามรถเมล์สาย8ขับแซงกันเด็ดขาด
โอ้อย่างนั้นเลย อืม
อันนี้คือกฎหลักของเขา แล้วก็ห้ามขับรถเร็วตอนนี้สาย8จะมีอยู่ลักษณะนี้ครับคือ
คือเรียกว่าพอใครเจอหรือส่งคลิปหรือแจ้งเบาะแสแล้วตรวจพบว่าเป็นข้อเท็จจริงปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือทางกรมการขนส่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะ
ที่จะต้องเข้ามาเพิกถอนอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
เข้ามาควบคุม ใช่เลยครับแล้วคนที่เป็นเจ้าของรถหรือว่าเจ้าของสัมปทานจะเดือดร้อนมากๆเลยครับถ้า
จะถูกปรับอะไรด้วยไหม
อาจจะถูกถอนสัญญาออกเลยครับประมาณนั้นเลยครับเลยทำให้
อืมอืมค่ะ
สาย8ตอนนี้ทุกคนคุมเข้มแล้วก็กลัวเรื่องนี้มากๆเลยครับ
ค่ะ
ใช่การพัฒนาการการบริการทุกอย่างตอนนี้ก็ เลยดีขึ้นจากเดิมมากครับ
แต่ว่าคนขับกับกระเป๋ารถเมล์ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นบุคคลกลุ่มเดิมไม่ได้แปลว่าพอเข้ามา
ครับ ก็ อยู่ยังเป็นบุคคลกลุ่มเดิม
ดูแลกำเข้มงวดกวดขันแล้วไล่ออกอะไรเงี้ยก็ไม่อย่างใช่อย่างนั้นแต่ค่าเอามาอบรมใช่ค่ะ
ใช่ครับเขาเลย อบรมแล้วเขาเลยใช้กฎที่ทุกคนจะจำเป็นต้องปฏิบัติรวมกัน
ค่ะ
ก็เลยทำให้ดีขึ้นครับแต่หลังจากนี้ผมก็คงจะคิดว่าอาจจะ ทำให้พวกเขาคือมีปฏิสัมพันธ์กับผู้โดยสารดีขึ้นครับเพราะว่ากระเป๋าบางคนคือเขาทำงานมาตั้งแต่รุ่นผมยังเด็กๆเลยก็มีครับอายุเยอะๆเลยบางครั้งเขาก็จะไม่เชื่อฟังคำสั่งของเด็กอย่างเราหรือว่า
อืม ค่ะ อืม
คนที่เด็กกว่าหรือแม้กระทั่งในโซเชียลเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเราก็ต้องฝากไปถึงพวก
อืมอืม
ผู้ประกอบการทั้งหลายของสายแปดนะครับคือให้ทุกๆคนเนี่ยร่วมมือกันแล้วก็
อืม
จัดการเรื่องนี้ให้อย่างจริงจังนะครับ
ให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันเพราะว่ามันดูแลกันหลายส่วนหลายคนใช่ไหมคะเมื่อกี้เนี่ยเลโอบอกว่าอบรมการพูดจาของกระเป๋ารถเมล์
มาตรฐานเดียวกันใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ
เลโอก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ ไปทดลองการเป็นคนที่อยู่ในอาชีพนี้จริงๆด้วยเนี่ยมีอะไรอยากจะสะท้อนให้ฟังไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ข้อจำกัดหรือว่าบุคลิกหรือว่าอะไรต่างๆของคนที่เรารับมาเป็นกระเป๋ารถเมล์เนี่ยมันมีข้อจำกัดยังไง
คืออันดับแรกเลยนะครับที่ ทำให้เห็นว่าเอาง่ายๆคือ ที่กระเป๋ารถเมล์บางคนจะมีการทะเลาะผู้โดยสารบ่อยอาจจะมาจาก
อ่า
การบริการที่นานบนรถเมล์คือเราทำงานกันตั้งแต่ ตี 4 ตี 5นะครับแล้วก็เราจะเลิกงานกันที่ประมาณ5
ค่ะ
ทุ่มถึงเกือบเที่ยงคืนคือแบบ
ก็เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากครับเลยอาจจะมีอารมณ์ที่รุนแรงหน่อยตรงที่ว่าความเหนื่อยล้าที่มาจากการงานครับแล้ว
อืม
บางคนก็ คือการเป็นมาเป็นกระเป๋ารถเมล์เราจะไม่จำกัดวุฒิการศึกษาไม่จำกัดอะไรทั้งสิ้นคือทุกคนมาเป็นได้หมดครับ
อืม อืม
เลยทำให้แต่ละคนมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันครับเลยอาจจะคุมกันยากตรงนี้ด้วยครับ
อืม อืมอืม
ใช่ครับ
แล้วพอคนมาเห็นกระเป๋ารถเมล์แบบเลโออย่างเงี้ยก็โอ้อยากได้แบบนี้ <laughs> อยากเจอแบบนี้
<chuckles>
เราก็พยายามเป็นตัวอย่างให้เขาครับ
นะก็เหมือนกับไปเป็นต้นแบบ
ใช่ค่ะ
เป็น
ให้กับ
ใช่ค่ะ
ต้นแบบใช่ครับ
คนที่เป็นกระเป๋ารถเมล์ที่เราดูแลด้วยหรือแม้แต่กระทั่งสายอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับเราก็ตามถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ออังก็เช่นเดียวกันบางคนบอกว่าโอ้โหเจอกระเป๋ารถเมล์สวยน่ารักบริการดีแบบนี้นี่อยากจะขึ้นสายนี้ตลอดอะไรเงี้ยค่ะออังมีอะไรอยากจะสะท้อนให้ฟังในฐานะที่เคย ไปสัมผัสกับอาชีพนี้มาแล้วอยากจะสะท้อนให้ผู้ ขึ้นรถเมล์ผู้ที่ใช้บริการฟังยังไงบ้าง
ค่ะก็อังก็อยากให้รู้ว่า ทุกอาชีพนะคะก็มีแบบความเหนื่อยล้าที่แตกต่างกันไป
อืม
ก็อยากให้มองถึงว่ากระเป๋ารถเมล์ก็ เหมือนว่าทำงานที่สุจริตเหมือนกันแล้วก็ได้ตังค์เหมือนทุกอาชีพก็
ออังไปทำงานกับเขาเนี่ยคือว่าทำเต็มวัน
ทั้งวันเลยค่ะ
คือทำเท่ากับพนักงานคนอื่นๆ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีเส้นเลโออะไร
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยครับ
อย่างงี้ใช่ไหม
<chuckles>
<laughs> วันนั้นคือถ้าผมว่างก็อยากจะไปช่วยแต่ว่า
<chuckles> ขึ้นคนละคัน
ผมติดที่ผมเป็นกระเป๋าของสายทีสี่อยู่
เลยต่างคนต่าง
ต่างคน
ต่างกัน
อยู่คนละคันเ
ต่างทำเลยครับ
ใช่ค่ะ
ป็นกระเป๋าคนละคันแล้วก็
ใช่ครับ
ใช่
ส่งคลิปให้กันให้ดู
ส่งคลิปให้กัน ผมก็ส่งคลิปให้กันครับผมก็บอกอัดคลิปมาดูดิว่าเป็นไงเพราะว่า ก็อย่างที่บอกเขาทำวันแรกที่ทำคนเดียวเลยโดยที่ไม่มีผมช่วย
อ่า ค่ะ
ก็เลยอยากรู้สถานการณ์ว่าเออเป็นไงไหวไหมเพราะผมบอกเขาแล้วมันเหนื่อยมากระวังนะจะไหวหรือเปล่า
ซึ่งก็เหนื่อยมาก
แล้วรถเบรกรถอะไรเนี้ยค่ะเราตัวเล็กมาก
ใช่ครับ
ปลิว
ใช่ครับ
แล้วก็
เลยไหม
ฟิลครับ
ปลิวเลย
จับราวไม่ถึงเลยค่ะ
อ่า
ตัวเลย
แล้วพอเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นกระเป๋ารถเมล์แล้วต้องเจอแบบสมมติคนขึ้นมาแน่นๆแล้วผู้ชายเยอะๆอะไรต่างๆแล้วก็ต้อง save ตัวเองไหม
safe มากเลยค่ะหนูจะต้องแบบว่าขอทางหน่อยนะคะก็ต้องแบบเราก็ต้องเอาด้านหลังอะ
อืม อ่า ค่ะ
เดินห้ามไม่อยากให้เอาด้านหน้าโดนตัวผู้ชายอะค่ะก็เลยต้องเดินไปข้างๆค่ะ
ค่ะ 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 แล้วมีใครเกาะแกะอะไรอย่างนี้ไหม
ก็ไม่มีมีแต่มอง
อ่า <laughs> ก็ยังดีได้แค่มอง
มีแต่มองแบบ มองจ้องแบบนี้ก็มี
มองจ้องว่านี่เป็นนางฟ้ามาจากไหนมาเป็นกระเป๋ารถเมล์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะค่ะก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีคอมเมนต์ ในคลิปหนูที่เวลาแชร์ออกไปนะคะก็มีเสียงทั้งความประทับใจแล้วก็ฮือฮาแล้วก็ประหลาดใจมากมายสำหรับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ความคิดเห็นของกระเป๋ารถเมล์สวยหล่อทั้งสองท่านแต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ที่มาเปิดตัวในรายการของพี่หนิงแล้วก็ได้เล่ามุมมองความคิดความอ่านอะไรต่างๆเนี่ยค่ะไม่ใช่กระเป๋ารถเมล์ธรรมดาแต่ว่าเราทั้งสองคนก็น่าจะเป็นความหวังในการที่จะพัฒนาบริการรถเมล์ในส่วนที่เราสามารถจะช่วย
ใช่ครับผมครับ
ได้ สุดท้ายค่ะเลโอฝากอะไรถึงท่านผู้ชม
คือ ตอนเนี้ย คือตอนแรกที่ผมมาเป็นกระเป๋านะครับคือผมก็แค่มาทำต้องการหาเงินนะครับแต่พอผมถึงจุดนี้จุดที่ว่าทุกคนเริ่มรู้จักผมก็อยากจะปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างให้ทุกคนให้กระเป๋ารถเมล์ทุกคนนั้นได้ทำตามนะครับว่าการปฏิบัติตนที่ดีเราก็จะได้ยินเสียงคำรับชมจากคนอื่นนะครับ แล้วก็อยากจะฝากถึงผู้โดยสารว่า ให้เขาเรียกว่าไงให้เห็นใจกระเป๋ารถเมล์บ้างครับบางครั้งคือเขาอาจจะทำงาน
ใช่ ทั้งวันเลย
เหนื่อยๆหนักๆ ใช่ครับการพูดจาอย่างเช่นเราขึ้นรถมาเราอาจจะพูดจาดีกับเขาบ้างไม่ต้องไปตะคอกใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
อืม
บางคนถ้าไม่ถูกกระทำก่อนเขาก็อาจจะไม่กระทำกลับครับแต่ว่าถ้าเกิด
อืม
มีเหตุการณ์แย่ๆจากกระเป๋ารถเมล์ก็เราก็สามารถร้องเรียนได้ตามกฎของการขนส่งอะครับ
ค่ะ
ครับผมก็
น่ารักมาก
ใช่ครับอยากจะฝากจุดนี้ไว้
อืม
ๆค่ะเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ใจใช่
ใช่
ไม่
ครับผม
ค่ะ
ว่าอาชีพไหนเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถเมล์มันเป็นพื้นฐานของการบริการสาธารณะเลยซึ่งคนใช้เยอะมัน
ใช่
ใช่
ก็
ครับ
ค่ะ
คนก็เต็มไปหมดไม่รู้ใครเป็นใครอารมณ์ประมาณไหนใครเหนื่อยใคร
ใช่
ใช่ครับ
ไม่เหนื่อยก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นก็อาจจะเกิด ความไม่พอใจกันได้หงุดหงิดกันได้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ความเหนื่อย
ครับผม
เป็นกำลังใจให้นะคะทั้งสองท่านแล้วก็หวัง
ค่
ขอบคุณ
ว่าจะเป็น
ะ
มากเลยครับ
ต้นแบบแล้วก็ช่วยกันพัฒนาแวดวงวิชาชีพของตัวเองต่อไปนะคะขอบคุณ
ครับผม
ค่ะขอบคุณ
มากๆค่ะเลโอออังขอบคุณมากๆค่ะและเราทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ สวัสดี